น้ำหอม เกรดเคาน์เตอร์แบรนด์ราคาหลายพันครูเอามาขายพันกว่าบาท ต้นทุนหลายพันบาทครูผลิตครั้งเดียว ยังไม่มีใคร ทุกคนไม่มีใครกล้าทำค่ะ ใช้หัวน้ำหอมนำเข้าต้องมีใบ certificate นำเข้าจากญี่ปุ่นเท่านั้น เราทำล็อตเดียว เราผลิตน้ำหอมหลักหลายพันขายพันกว่าบาทครูทำน้ำหอมมาล็อตเดียวเท่านั้น ใครมีคนนั้นโคตรโชคดีเพราะหัวน้ำหอมนำเข้าจากญี่ปุ่นหลายแสนมากทุกคนไป search หาเอาหัวน้ำหอมแท้ๆจากญี่ปุ่นแพงมากสูงมาก เสียค่าเดินทางค่าใบ cer ค่านำเข้า แต่เราทำเพราะเราทำเพื่อสร้างบุญ ทุกคน หลายพันบาทมาก หลายพันบาทเป็นยี่ห้อเดียวเป็นเป็นเอ่อเกรดยี่ห้อเดียวกันกับขวดที่เป็นโบค่ะบอกแค่นี้พอพูดเยอะไม่ได้ อันนั้นกี่พันไป search หาดู อันนี้ขายพันกว่าบาท แล้วมีแค่รอบเดียวเท่านั้น น้ำหอมนี้มีแค่รอบเดียวเท่านั้นอันนี้ครูใช้ขวดที่สี่ที่ห้าแล้วค่ะ มีรอบเดียวเท่านั้น ทุกคนฟังให้ดีนะ ขนาดน้ำหอมอะ ไม่ได้แบบว่าโอ้โหใครมันจะเคลมเรื่องน้ำหอมว่าว่าไม่ดีอย่างเงี้ยแต่ครูป้องกันค่ะ ครูป้องกันโดยการขอใบ cer ขอใบนำเข้า ขอเอกสารขอเอกสารรับรอง